สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนักเตะ แปดร้อย จิ๊กซอว์ที่น่าแลกที่สุดในขณะนี้นะครับผม โดยใครที่ขาดเหลือตำแหน่งไหนก็ ดูคลิปนี้ได้นะครับ ใครสนใจนักเตะ แปดร้อย จิ๊กซอว์อยู่ในตอนนี้เดี๋ยวผมแนะนำแบบละเอียดเลยนะครับ ห้า ตัวนะครับผม ตัวที่หนึ่งครับ ผมจะมาในโหมดของคลาสสิกก่อนนะ ตัวที่หนึ่งครับเป็นนี่ครับเปียโลนะครับ ตัวนี้เป็นมาในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ครับ ซี ดี เอ็ม นะครับ โทษทีครับ ซี ดี เอ็ม ที่แปลกกว่าตัวอื่นๆครับผมเขาจะไม่เป็น ซี ดี เอ็ม ที่แบบเน้นเกมรับหรือ เข้าบอลเก่งแย่งบอลเก่ง เขาจะเป็นสไตล์แบบ หาพื้นที่ว่างเพื่อรับบอลต่อจากเพื่อนในขณะที่แบบว่าเพื่อนเล่นเกมรุกอยู่อย่างเงี้ย เขาจะเป็นนักเตะที่แบบขึ้นเกมไม่ได้นี่หันกลับมาส่งส่งให้คนอื่นไม่ได้หันกลับมาจะเห็นเปียโลตลอดนะครับ เปียโลจะรอรับบอลอยู่แถวสองตลอดครับ รอเชื่อมเกมให้ ทีมอยู่เสมอๆครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับ จุดด้อยก็คือเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็ ซี ดี เอ็ม ที่เป็นเกมรับเนี่ยอาจจะ ดูไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่า เกมรุกดีแน่นอนครับ แล้วก็คอยเชื่อมเกมนี่คือผมให้ที่หนึ่งเลยนะครับ ในการเชื่อมเกมนะฮะ ตัวต่อไปครับผม เนต้านะ ในคลาสสิกเหมือนกันนะ ก็เป็นกองหลังนะครับ อาจจะดูไม่สูงเหมือนตัวอื่นๆนะ ที่แบบหนึ่งร้อยเก้าสิบนะ แต่จุดเด่นของเขาครับ พลังแฝงครับ มีแท็กเกิล มีมง ทรงพลังครับ เล่นเพื่อทีม ว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างทุ่มเทครับ เข้าบอลแม่นยำ แล้วก็ถึงตัวเล็กแต่ว่ามงดีนะครับ มีความเร็วครับผม แล้วก็ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือความสูงนะครับ ความสูงกับเนี่ยประมาณนี้ ความสูง ความเร็วมีขาดแค่ความสูงครับ ร่างกายก็ดีครับทั้งหมดเลย ดีหมด ยกเว้นความสูงเท่านั้น แต่คะแนนที่ให้ผมให้เป็นแค่ S นะ ตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นล็อกนะครับ เป็นสายล็อกเนี่ย ผมแลกมาแล้วครับ ยักษ์สตัมนะครับ ตัวนี้เลย โคตรดี ทั้งเร็ว ร่างกายแข็งแรง ตัวใหญ่มงบอลดี เข้าบอลดี เบียดแย่งได้ตลอดนะครับผม ทุกอย่างดีหมดสมบูรณ์แบบยกเว้นมันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือพลังแฝงอะเขาจะไม่มีพลังแฝงอะไรเลยนะ ยักษ์ตำตัวนี้นะ แต่ทุกอย่างดีหมดครับ ค่าค่าพลังดีมากครับ ยักษ์ตำแต่ไม่มีพลังแฝงเลยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียก็คือแค่นี้แค่ไม่มีพลังแฝง แต่ว่าคนที่ เล่นเกมรับเก่งๆ หรือ คุมนักเตะเก่งๆ นี่จะไม่มีปัญหาเลยครับ คะแนนผมให้ S บวกเลยนะครับตัวนี้ S บวกแน่นอนครับ ถึงเนี่ยไม่มีพลังแฝง แต่ว่าถ้าใครคุมกองหลังเก่งๆ ดีๆ นี่ยักษ์ตำนี่ สุดๆครับผม ตัวต่อไปครับก็จะเป็นต่อไปเป็นหมวดแจ๊สนะหมวดแจ๊สแล้วนะครับผมตัวที่สี่นะผมให้เป็นพาเวลเน็กเวตนะครับตอนนี้โอ้ย จุดเด่นคือความเร็วความไวครับ เปิดบอลดีครับผม โคตรดีครับพลังงานเยอะครับถึงห้าดาวพลังแฝงของ อ่าพวก playmaker นี่มีค่อนข้างครบครับมียิงไกลมีส่งบอลดีครับเป็น playmaker ครับยิงฟรีคิกทรงพลังพวกนี้ โอ้โคตรดีครับแต่เขาก็มีจุดด้อยของเขานะก็คือเรื่องสภาพร่างกายครับเร็วจริงไวจริงแต่มีความบางหน่อยแล้วก็หลายคนติดเรื่องการจบสกอร์นะ ผมคนหนึ่งก็ยังดูว่าแบบการจบสกอร์นี่ยังไม่คมเท่า กองหน้า แอล ดับเบิลยู ที่เก่งๆนะแต่ว่าข้อเสียน้อยครับก็ประมาณนี้มีลูกดื้อครับ เอ ไอ ดีครับมีความไวความ คล่อง ข้อเสียคือสภาพร่างกายนะผมให้เป็น S นะครับตัวนี้นะ สภาพร่างกายแล้วก็ยิงนะยังไม่คมยังการยิงยังไม่สุดเท่าไหร่นะฮะ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าพลังงานเนี่ย ดีมากนะผมชอบตรงพลังงานเขามาห้าดาวเลยนะตัวต่อไปนี่ผมว่า ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์นะเดยองผมก็ยังเซอร์ไพรส์นะ คือพลังงานของเขาอ่ะเขาเดยองตัวอื่นๆจนถึงปัจจุบันนะก็จะเป็นแบบ ค่าพลังแบบ ซี เอ็ม นะเป็น ซี เอ็ม ที่แบบค่าพลังส่วนใหญ่จะเป็นเสถียรเสถียรเสถียรทั้งหมดเลยนะครับก็เช่นเดียวกับตัวนี้นะค่าพลังค่อนข้างเสถียรนะแล้วก็ บางคนจะมองว่าเหมาะกับตำแหน่ง ซี เอ็ม มากกว่าครับในตัวอื่นๆก็เล่น ซี เอ็ม ดีนะแต่ว่ายังไม่สุดแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ผมแปลกตรงเขาเล่นเกมรับดีมากครับ เอ ไอ ค่อนข้างดีครับเขาเป็นนักเตะแบบ ซี ดี เอ็ม ที่เป็น Playmaker ด้วยนะครับคล้ายๆกับปีโลนะแต่ว่าเขาจะเล่นเกมรับกว่าดีกว่าปีโลครับแต่ยืนตำแหน่งจะไม่เท่าปีโลแต่ว่าใครหา ซี ดี เอ็ม ที่เล่นทั้งรุกทั้งรับดีๆอ่ะ แบบผมแปลกใจเรื่องเกมรับมากครับ เอ ไอ การแย่งบอลเขานี่เข้าเข้าบอลค่อนข้างแม่นแล้วก็มีดึงมีกระชากคู่แข่งแล้วไม่ฟาวล์ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับ โอเคครับห้าตัวก็ประมาณนี้นะเอ้ยเดยองนี่ผมให้เป็น S เหมือนกันนะครับผมยังไม่สุดเท่าไหร่ ก็ให้เป็นระดับ S อยู่นะก็ประมาณนี้ครับห้าตัวค่ะเพื่อนๆขาดเหลือตัวไหนก็ตามที่ผมแนะนำนะตำแหน่งไหนที่ขาดก็ใช้ได้นะผมแนะนำว่าดีคุ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ